สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่มีการเสี่ยงเซียมซีให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งช่องของเรานั้นได้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเป็นพลังบวกเป็นข้อคิด เป็นประโยชน์เป็นคุณค่าให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งการเสี่ยงเซียมซีนั้นก็เป็นการทำนายทายทักหรือทำนายดวงชะตาให้กับทุกท่านประจำวันที่ท่านเกิดนะครับซึ่งทางช่องของเราก็ มีการเสี่ยงเซียมซีให้กับทุกท่านในทุกๆวันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งการเสี่ยงเซียมซีวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 นะครับก็หวังว่าจะเป็นพลังบวกเป็น ข้อเตือนใจต่างๆให้กับทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ท่านได้หมายเลข 4 นะครับหมายเลข 4 ใบที่ 4 เลขนำโชค 768 ใบที่ 4 นี้ไซร้เหมือนไกลคู่ มิได้รู้ยามพบประสบสอง เหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวคะนอง ตัวหนึ่งต้องจากไปเสียไกลกัน ต่อนานจึงจะพบประสบพัก ได้ร่วมรัก ปรีเปรมเกษมสันต์ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน แต่ข้อนั้นทายไว้ในนี้ว่า อย่าดำเนินเดินหน้าท่านว่าร้าย เราต้องหมายตามหลังระวังหนี เหมือนพระจันทร์ ร่อนเร่ในเมฆี อาทิตย์หนีอัสดง รีบลงดิน ถามคนเจ็บว่าหายสบายใจ ถามโชคชัยในคดีที่ตัดสิน คงชนะเด็ดขาดปราดมลทิน ได้ยนยินแต่สิ่งให้ใจสบาย อันความหวังตั้งไว้ไม่นานนัก ถามลูกรักในครรภ์เหมือนมั่นหมาย ว่าคงจะรู้เห็นได้เป็นชาย จบทำนายใบที่ 4 เท่านี้เอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปได้หมายเลข1นะครับหมายเลข1ท่านที่ได้หมายเลข1นะครับ ใบที่1เลขนำโชค963 983 563ใบปฐมสมจิตอธิษฐาน จะมีผู้อุปถัมภ์แสนสำราญ สำเร็จการที่ตรึกนึกในใจ แต่ช้าๆจะสมอารมณ์คิด ด้วยเดชสัตย์สุจริตประสิทธิ์ให้ ทั้งพวกพ้องวงญาติปราดทุกภัย มีโชคชัยได้สุขทุกคืนวัน แม้นถามถึงโชคร้ายในกายตัว อีกสักหน่อยค่อยยังชั่วอย่าโศกสัน ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ไม่ช้าวันพบพักเหมือนทักทาย ลาภพิเศษเจตนาเวลานี้ นานๆมีให้บ้างไม่ห่างหาย ถามเนื้อคู่ดูดีจริงทั้งหญิงชาย เหมือนชักนำทำนายเท่านี้เอ่ย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับในการทำนาย ชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข22นะครับหมายเลข22 ใบที่22เลขนำโชค345 343ใบที่22ว่าเลิศประเสริฐแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลน ข้อที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย ผู้ใหญ่เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ จะแนะนำความสุขสิทธิสมหมาย ลาภจะมีเสมอ อยู่มิรู้วาย ล้วนสบายสวัสดีเป็นสีตัว ถามถึงเรื่องเนื้อคู่จะสู่สม ดังคารมว่าดีไม่มีชั่ว ถามสู้ความนั้นหนาก็อย่ากลัว ที่หมองมัวจะสว่างกระจ่างใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่น ทุกวันคืนจะเปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปลเขาเห่ไกว พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิต ประจำวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข 12 นะครับ หมายเลข 12 ใบที่ 12 เลขนำโชค 433 435 ใบที่ 12 คนหนึ่งเดินนำหน้า คนหนึ่งว่าตามหลังมาทั้งสอง เปรียบเหมือนกับคนใบ้ในใจปอง พูดไม่คล่องแสนยากลำบากครัน ว่าจะมีคนชุบอุปถัมภ์เหมือนถ้อยคำพาทีที่คนฝัน เวลาตื่นหายไปร้อนใจครัน ให้ป่วนปั่นเปล่าๆไม่เข้าการ ถามหาคู่ชู้ร่วมภิรมย์รัก ว่าร้ายนักจงแจ้งแถลงสาร ถามเป็นความว่าดีไม่มีปาน ถามถึงการเพื่อนรักประจักษ์ใจ ว่าคงได้สมอารมณ์นึก ที่ตื้นลึกคงแจ้งแถลงไข พบพี่ป้าลุงน้าเพื่อนอาลัย ถามลาภไม่สู้ดีเท่านี้เอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ของท่านที่เกิดในวันศุกร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข 18 นะครับ หมายเลข 18 ใบที่ 18 เลขนำโชค 9219 ใบที่ 18 พยากรณ์สุนทรเฉลย ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อน มาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมาย จะน้อมนำให้สบายและเบิกบาน ท่านจะมีถิ่นฐานบ้านสำนัก และยศศักดิ์สิ่งห้อมพร้อมสมาน ทั้งข้าทาสอีกทรัพย์สิงคลาน ทุกแรมวานสุขนี้ไม่มีคลาย เปรียบเห็นเช่นพระยาราชสีห์ ซึ่งล้วนมีบริวารนั้นมากหลาย คอยพิทักษ์รักร้อมอยู่รอบกาย จะมิวายสุขซาบอาบทรวงเอ่ย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข26นะครับหมายเลข26ใบที่26เลขนำโชค679ใบที่26นี้ว่าชะตาขัด ลาภบอกชัดไม่เห็นจะเป็นผล มักมีทุกข์ขัดข้องต้องหมองมน โชคของคนเช่นนั้นหมดปัญญา ดังรับจ้างแจวเรืออยู่กลางน้ำวันยังค่ำจ้ำเหนื่อยเมื่อยแขนขา จึงได้อัดพอหล่อเลี้ยงกายา ที่ได้มากินหมดไม่อดตาย ชะตาท่านตัวคนเดียวน่าเปลี่ยวจิต จะหวังคิดที่พึ่งอย่าพึงหมาย ถ้ามีคู่จักช้ำระกำกาย ถามของหายไม่ประสบได้พบพาน เร่งอุตสาห์แสวงหาทางกุศล จะช่วยตนค่อยสุขเกษมสาร ดีแต่ที่เราพวกอันธพาลไม่รุกรานจงจิตคิดร้ายเอ่ยสำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ท่านได้หมายเลข4นะครับหมายเลข4ใบที่4เลขนำโชค768ใบที่4นี้ไซร้เหมือนไกลคู่ มิได้รู้ยามพบประสบสอง เหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวคะนอง ตัวหนึ่งต้องจากไปเสียไกลกัน ต่อนานจึงจะพบประสบพัก ได้ร่วมรัก ปรีเปรมเกษมสันต์ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน แต่ข้อนั้นทายไว้ในนี้ว่า อย่าดำเนินเดินหน้าท่านว่าร้าย เราต้องหมายตามหลังระวังหนี เหมือนพระจันทร์ ร่อนเร่ในเมฆี อาทิตย์หนีอัสดง รีบลงดิน ถามคนเจ็บว่าหายสบายใจ ถามโชคชัยในคดีที่ตัดสิน คงชนะเด็ดขาดปราดมลทิน ได้ยนยินแต่สิ่งให้ใจสบาย อันความหวังตั้งไว้ไม่นานนัก ถามลูกรักในครรภ์เหมือนมั่นหมาย ว่าคงจะรู้เห็นได้เป็นชาย จบทำนายใบที่สี่เท่านี้เอย